คบหาดูใจกันนะคะ โทนี่แล้วก็แก้วจริญญาค่ะ ก็มีทริปโชว์ภาพหวานๆให้ได้เห็นกันบ่อยๆค่ะ หนึ่งสิ่งที่ชัดเจนก็เลยก็คือทั้งคู่เนี่ยเป็นสายแฟชั่นที่จัดเต็มเสื้อผ้า ก็มักจะมาเป็นคู่กันเสมอเลยนะคะ ซึ่งโทนี่ก็บอกว่าถือเป็นความสนุกอย่างหนึ่งของการท่องเที่ยวค่ะ ส่วนเรื่องที่คุณแม่บานเย็นกับพี่สาวอย่างแคนดี้รากแก่นบอกว่าอยากจะได้แก้วมาเป็นสะใภ้ของครอบครัว โทนี่หยอดคำหวานค่ะว่าอยากจะให้เป็นเรื่องจริงเหมือนกัน
จากปกติเป็นยีนตรงๆ
ก็ ถ้า ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เกิดขึ้นจริงครับ
เออจริงได้แซวเขาไหมคะ
ก็เอ่อ <laughs> อะไรเนี่ยถามอะไรเนี่ย
เออเอาจริง
เอาหัวเราะที่ตอบ
ที่บ้านเราว่าไงบ้าง
อ่า ก็มีความสุขดีครับ
เพราะว่าเหมือนพี่สาวเราหรือคุณแม่เราก็ดูแบบ
ดู happy กับ
happy
ดูดีใจกับ
แก้วมาก
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเอ่อ ได้รู้เรื่องช่วงหนึ่งของชีวิตผม อ่าหลังจากที่ใช้ชีวิตมาสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะรู้ว่าคนที่เสี้ยมอยู่เบื้องหลังคือพี่สาวผมนี่เองที่แบบเอ้ยทำไมคนเนี้ยแบบเห็นแบบเป็นเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันทำไมแบบเออน่ารักดีออกดูแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ค่อนข้าง happy แหละครับ
เป็นกองเชียร์อยู่เบื้องหลังมาตลอด
ใช่เลย
เรียกว่าเป็นว่าที่สะใภ้เหรอ
รากแก่น อ่ะพูดได้เต็มปากหรือยังตอนนี้ว่าที่สะใภ้รากแก่นได้หันมาเป็น
เอางี้นะครับคือ <laughs> ขอโทษนะครับคือ
จังเหรอ
<laughs> คือ
ทำไมเขินอะ
สิ่งที่ถามมาคือกลายเป็นหัวข่าวได้หมดเลยอะ แต่ผมอยากจะตอบจากใจจริงเลยนะครับณตอนเนี้ย น้องเองเขาก็ยังไม่ได้แบบมี มีอายุที่มากขนาดที่จะมานั่งคิดเรื่องนี้อย่างเดียวนึกออกไหมเขายังมีการใช้ชีวิตของเขา
เออ
ส่วนตัวเราเราเรารู้สึกว่าเรา happy มากกับ กับสิ่งที่เป็น
อืม
ด้วย ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราได้เรียนรู้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าถ้า ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ที่ได้ได้เจอกันได้ ได้เดินทางด้วยกันได้ไปไหนมาไหนด้วยกันแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า น้องเขาต้องใช้เวลาของเขาด้วยครับเอ่อถามว่าเราเรารู้สึกอะไรเรารู้สึกว่าเราก็ เจอแล้วผมขอใช้คำนี้ว่าแบบผมเจอแล้วแล้วก็ผมก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดที่จะ มองสิ่งอื่นแล้วแต่ว่าวันหนึ่งถ้าเมื่อน้องเขาพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าวันนั้นก็จะเป็นเรา